ช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับพี่สุเชษฐ์สุขแท้ รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่สุเชษฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทั้งสามท่านครับสวัสดีท่านฟังท่านผู้ชมครับดัชนีบวกไปสิบสองจุดนะครับแล้วก็ตลาดหลักที่ทำให้
สวัสดีครับ
มีความมั่นใจขึ้นคือที่ฮ่องกง
อืม
ครับ
กับที่ญี่ปุ่นณขณะนี้อินเดียเนี่ยบวกไปสองสามเจ็ดนะฮะอินเดียบวกไป ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ แต่ในญี่ปุ่นเนี่ยบวกไปสี่ร้อยสิบสองจุดบวกไป หนึ่งจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตัวของฮ่องกงบวกไปหนึ่งร้อยหกสิบสองจุดนะครับในขณะที่เราเราออกอากาศเนี่ยดาวโจนส์ล่วงหน้าบวกไปสิบห้าจุด นะครับแล้วแดกบวกไปยี่สิบสามในฝรั่งเศสบวกยี่สิบเจ็ดในอิตาลีบวกหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าในลอนดอนติดลบเจ็ดนะครับราคาน้ำมันราคาทองนั้นหลุดร่วงลงมาที่ระดับหนึ่งเก้าห้าสี่แล้วก็ราคาน้ำมันเป็นลักษณะของการอ่อนตัวนะครับก็ใครที่เทรดน้ำมันอยู่ก็ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะอาจจะเป็นลักษณะของการปรับในทิศทางที่อ่อนตัวลงมาราคาน้ำมันในเบนซ์เองอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดสี่หนึ่ง เหรียญเป็นการแกว่งตัวช่วงแคบนะครับเป็นการแกว่งตัวช่วงแคบก็ระมัดระวังทาง ASL มองหุ้นนะฮะได้ให้ดัชนีไว้ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งห้าห้า นะฮะสัปดาห์นี้คงได้เห็นตัวเลข หนึ่งห้าหกศูนย์
อืม
ถ้า ได้นายกมาวันที่สี่นะฮะหนึ่งห้าหกศูนย์คงเอาไม่อยู่นะคงไปมากกว่านั้นนะครับตัวหุ้นฮะเอาตัวหุ้น
ครับ
ซี พี เอ็น ขึ้นมานะครับ ซี พี เอ็น เนี่ยสายสัญญาณค่อนข้างดีไอตัว ซี พี เอ็น เนี่ยมันประกอบด้วยหุ้นอยู่สามชุดมี ซี พี เอ็น มี Centel แล้วก็มี ซี อาร์ ซี ทั้งสามชุดเนี่ยนะ ซี พี เอ็น อ่า ซี อาร์ ซี ดูเฉวียดเฉวียนหน่อยนะฮะแต่ก็ยังยังเล่นได้อยู่นะครับแต่ ซี พี เอ็น ดูเด่นที่สุดนะครับนะตัว ซี พี เอ็น ดูเด่นที่สุดนะครับลักษณะการปรับในค่อนข้างแข็งแรง ตัวที่สองเป็น โอ อาร์ ฮะ โอ อาร์ นั้นลักษณะของ โอ อาร์ นั้นให้จุดรับของ โอ อาร์ เนี่ยนะครับเป็นอยู่ที่ระดับยี่สิบเอ็ดบาทจุดต้านยี่สิบสองบาท ใครที่มี โอ อาร์ อยู่เนี่ยผมกลับเรียนว่าแม้ว่างานรีเสิร์ชจะออกมาว่าเล่นแคบก็ตามเนี่ยแต่อย่าเล่นเลยฮะเปลี่ยนไปเล่นหุ้นตัวอื่นดีกว่า
อืม
ยี่สิบ บาทเนี่ยนะฮะยี่สิบ บาทเนี่ยไปหาหุ้นในแง่ของตัวระดับยี่สิบ บาทหรือสี่สิบ บาทได้สองเท่าตัวเนี่ยจะลงทุนได้ดีกว่าดูในกลุ่มของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ในตัวของ เน็ก อ่า เน็ก ก็ยังโอเคนะครับในตัวของ เน็ก นะสิบ บาทในทีมห้าบาทใน เอส วี ไอ เจ็ด บาทนะฮะน่าสนใจนะเล่น โอ อาร์ แล้วไม่ไปไหนอะฮะนะถ้าจะเล่น โอ อาร์ เนี่ยไปเล่นบาร์สามสิบเอ็ดบาทซะเลย
ครับ
นะหรืออย่างนั้นก็ไปถ้าตัวอื่นซะดีกว่านะครับ โอ อาร์ อาจจะเป็นการแกว่งตัวช่วงแคบ ยังไม่สามารถขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้มากนักนะครับในแง่ของตัว
อืม
โอ อาร์ เพราะนั้นก็เป็นลักษณะการแกว่งหุ้นนี้ดูดีมากนะครับดูดีมากเพราะว่า หุ้นที่ขึ้นเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าหุ้น K-Bank ขึ้นแต่ปริมาณการซื้อขาย K-Bank เนี่ยอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นอย่างนี้มาโดยตลอด แต่หุ้นที่ทำให้จุดชนวนกลับเข้ามาคือตัว อี เอ ฮะ
ครับ
หกสิบสองบาทเนี่ยจากราคาหุ้น
อืมครับ
อี เอ เนี่ยท่านเพื่อนนักทุนถ้าดูกราฟเนี่ยเพื่อนนักทุนถ้าเห็นระดับ week เนี่ย week เห็นไหมฮะนะเก้าสิบบาทฮะ ตอนนี้หกสิบสอง
อืม
อืม
บาทเนี่ยจะไปเก้าสิบบาทเนี่ยโอ้โหมันห่างไกลมากนะฮะเพราะนั้น
ครับ
อี เอ เนี่ยซื้อสะสมดีกว่าฮะ ซื้อเก็บสะสมซื้อตอนนี้ยังไงไงก็ต้องซื้อฮะยังไงไงก็ต้องเอายังไงไงก็ต้องซื้อยังไงไงหลุดจากเนี่ยเดี๋ยวพอจบตรงผมพูดแล้วเนี่ยไปซื้อซะนะฮะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย พอมันไปเจ็ดสิบแปดสิบไปไล่มันอีกฮะนะฮะอ่าหุ้นตัวต่อไปเป็นตัว
อืม
Advance นะครับที่ไปสัมผัสตัวราคาสูงสุดแล้วที่ระดับราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาทไปไหนไม่ได้ไกลนะ Advance ยังคงยืนอยู่ตรงนี้อยู่ครับยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่ผมว่าตัว Advance ยังคงขยับไม่ค่อยได้มากนักครับ หุ้นที่เด่นวันนี้เนี่ยเป็นกลุ่มของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับ แล้วมัดระวังหุ้นตัวหนึ่งครับตัวอนันดา เอ N A N อนันดานะฮะอ
อ่า
ครับ
นันดาใช่ไหม
ครับ
ใช่อนันดาไหมอ่าตัวเนี้ยเนี่ยฮะดูเนี่ย
อ่าใช่ครับ
แปดสิบสามตังค์นะฮะ จากบาทกว่าลงมาเล่นเสร็จจะดึงกลับนะฮะตอนนี้เหลือแปดสิบสามตังค์แล้วมาระวังหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะ
อืม
ติดแล้วยาวนะครับก็หุ้นที่ยังไม่ขึ้น ซี อาร์ ซี หุ้นตัว เจ เอ็ม ที นะครับหุ้นตัวกราฟตัวซิลินะครับที่ติดลบติดลบอยู่ บี ดี เอ็ม เอส นะฮะผมคิดว่าก็เป็นหุ้นที่เก็บสะสมได้นะครับ คอมเซเว่นนะฮะส่วนหุ้น leasing เนื่องจากอัตราดอกเบี้ยจะขึ้นอีกนะฮะอัตราดอกเบี้ยขึ้นอีกเนี่ย
ครับ
leasing จะจะหนักมากนะครับเพราะนั้นก็
อืม
ยังคงระมัดระวัง leasing อยู่นะครับอย่าเพิ่งไปแตะใน leasing เลยมีกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นที่ให้เล่นอีกเยอะนะครับกลุ่มโรงกลั่นนะครับก็ เอส พี อาร์ ซี ดูโดดเด่นขึ้นมานะครับก็ลองปรับในทิศทางดีครับดูตลาด
อืม
อย่างที่กลับเรียนนะว่า SET Index หนึ่งห้าหกศูนย์แล้ว หนึ่งพันหกร้อย รอบนี้ฮะ หนึ่งพันหกร้อย รอบนี้ที่นายกจะมาถ้ามายกมาวันที่สี่หรือมาวันที่สิบนะผมว่ายังไงก็ต้องเห็น
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย อะนะแล้วค่อยถ้าอยากจะขายไปขายเอาช่วงนู้น
ครับ
ครับ
ส่วนตลาดใหม่ หุ้นในตลาดใหม่เนี่ยแกว่งมากนะฮะแกว่ง
อืม
มากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว Ditto Master Key เอ็ก โอ บี อี แปด นะครับอ่าคลินิกนะครับ บี บี ไอ เค ตัว D ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าดูอาการในหุ้นคือ ผมว่าการหุ้นในตัวในตลาดเล็กเนี่ยในตลาดใหม่เนี่ยไม่ค่อยสอดคล้องในตลาดใหญ่ อาจจะมีการโยกเงินกลับไปเล่นในตลาดใหญ่ส่วนหุ้นบิตคอยน์กรณีของตัวบิตคอยน์ทั้งหมดเนี่ยนะที่เกี่ยวข้องกับบิตคอยน์ทั้งหมดเนี่ยดูอาการหุ้นจากในในตัวของตลาดใหม่เนี่ยดูการซึมซึมลงฮะบิตคอยน์ยังคงไปไหนไม่ค่อยได้มากนักมั้งฮะก็เลยทำให้กลุ่มเหล่านี้เนี่ยเป็นลักษณะอ๋อมันมีมาตรการไม่ว่าจากจีนเองไม่ว่าจากอเมริกาเองนะฮะเข้าไปดูแลใกล้ชิดนะตัวบิตคอยน์ทั้งหมดนะครับเพราะนั้นเนี่ยให้ระมัดระวังนะครับระมัดระวังหน่อยครับผมโอเคครับ
อืม ครับพี่สุเชษฐ์ถามนิดนึงครับพรุ่งนี้หยุดหนึ่งวันวันนี้เก็บได้ไหมฮะ
ครับ
โอ้โหท่าน ท่านยังคิดอย่างนี้ท่านต้องคิดว่าเอ๊ะ สุเทพจะเป็นนายกหรือเปล่าดีกว่ามา
เออ
อ่า
คนละเรื่องกันมันคนละ
โอ้
เออโอเค
เรื่องกัน
ย
เออตอนนี้เขาเล่นเขาเล่นธีมนายกกันฮะเล่นธีม
ฮะ
ครับ
นายกกัน
มองยาวๆนะฮะมองยาว
นะเพราะฉะนั้นจะเห็นหุ้นหลักเนี่ยจะเห็นหุ้นหลักเนี่ย เก็บสะสมนะเก็บสะสมเอ่อเขาไม่ได้ค่อยคือดูจากธีมแล้วเนี่ยดูจากราคาหุ้นลงเนี่ยก็ลงไม่มากนะฮะ
อืม
ๆอืม
ลงเป็นว่าถอยลงฉากข้างล่างเฉยๆแต่เวลาขึ้นเนี่ยขึ้นหนักมีหุ้นตัวหนึ่งเมื่อเช้านี้ผมดูเนี่ยไม่รู้เขาทำอะไร ฝากไปแล้วกันช่วยดูให้ทีว่าจะไปถึงไหนแล้วช่วยบอกนักลงทุนทีลาด้วยหุ้นตัวนี้ฮะเมื่อเช้าดูแล้วเจ็บใจไม่ได้ซื้อ ไอ ที ซี ครับผม
โอ
อ๋
้
ลาเลยครับสวัสดีคร
อ
ค
ค
ั
คร
รับ
รับ
บทั้งสาม
ับ
ครับ
ท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ